เนี่ยก่อนจะขึ้นมาเนี่ยพอกลับมาก็ได้สั่งให้ทางหมอพิชยา รองปลัดกรุงเทพมหานคร ออกวแปดแจ้งไปทางโรงเรียนทุกแห่ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งให้ หยุดทำการเรียนการสอนตั้งแต่เที่ยงวันนี้เป็นต้นไปเฉพาะวันนี้ครึ่งวัน แล้วก็วันพฤหัสกับวันศุกร์อีกสองวัน เฉพาะโรงเรียนของกรุงเทพมหานครนะครับ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่งจะปิดตั้งแต่เที่ยงนี้ ถึงวันถึงวันศุกร์ ในส่วนที่การจะมีการ สอบโอเน็ตโอเน็ตเอเน็ตอะไรเสาร์อาทิตย์นั้นก็ว่าไปว่ากันไปเราหยุดเฉพาะสองวันครึ่งนี้นะครับที่เป็นเรื่องแรกออกวแปดไปแล้วเนี่ยแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ขณะนี้ได้ประสานไปทางจังหวัดนครราชสีมามันมีชมรมโดรน ของจังหวัดนครราชสีมาเขาจะมีวิธีการโดรนตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะบรรทุกน้ำได้ตัวละ สิบลิตรแต่ว่าเขาบอกว่าวิธีการคร่าวๆที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ คร่าวๆบอกว่าต้องเติมน้ำน้ำหวานลงไปในน้ำด้วยเพราะว่าน้ำหวานในที่นี้ก็คือคงไม่ใช่น้ำตาลไม่ใช่ มันเป็นน้ำกากอ้อยซึ่งภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโมลาดโมลาดจาก จากโรงงานน้ำตาลอ่ะ พรุ่งนี้เช้าผมนัดให้เข้ามาที่นี่ทั้งหมด ห้าสิบคน พร้อมโดรนห้าสิบตัวก็ขอความร่วมมือเข้ามาบอกเราจะดูแลเรื่องค่ารับส่งคน เข้ามาเองแต่ว่าเติมน้ำมันให้เขา แล้วก็ หาที่พักให้เขา จะทำการ ขึ้นบิน พรุ่งนี้กับมารืนสองวันห้าสิบตัวนะครับเดี๋ยวก็ได้ เชิญทางผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาแล้วว่าวันนี้พรุ่งนี้จะต้องแยกไปกับจุดไหนตัวหนึ่งนะครับรัศมีทำการ สี่ตารางกิโลเมตร คือ ถ้าอยู่ตรง จุดศูนย์กลางก็ออกไปได้ฝั่งละหนึ่งกิโลสี่ด้าน พอพอเต็มปั๊บก็ ขยับจุดอื่นเดี๋ยวเราจะหาจุดที่เราจะต้องทำตรงไหนบ้างอย่างไรพรุ่งนี้นัดกันมาเจอที่ หน้าลานคนเมืองแปดโมงแล้วก็จะมีเดี๋ยวจะ เชิญท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาจัดเตรียมคนมาเพื่อจะพาไปหาจุดต่างๆเดี๋ยว ก็จะคุยกับท่านรองทวีศักดิ์ นะครับว่า พรุ่งนี้เราจะทำจุดไหนบ้างอย่างไรเพราะว่า อย่างเมื่อวาน ที่ อธิบดีกรมอุตุนิยมมาประชุมที่ท่านพลเอกสุศักดิ์รัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์ ก็ได้บอกแล้วว่ามันจะหนักถึงวันที่สามที่สี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะตัดปัญหาไปเลยก็สั่งหยุดโรงเรียนเลย ดีกว่านะครับไม่ต้องไป เอ่อเดี๋ยวเกรงว่าเด็กจะได้รับอันตรายเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้จะจะเริ่มทำการบินเขาบอกว่าการที่ผมถามว่าน้ำตาลเอาขึ้นไปผสมเพื่ออะไรเขาบอกน้ำตาลเนี่ย มันจะเป็นตัวจับฝุ่นตัวนี้แล้วก็จะตกลงมาเขาบอกว่าจะดูได้ว่าจะตกลงมาแล้วเป็นสีดำเลยแล้วต้องเตรียมรถล้างถนนด้วยเพราะมันจะเป็นสีดำไอ้กากฝุ่นกับน้ำตาล ผสมด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้มันเกิดสีดำแล้วก็ จะต้องล้างรถด้วยก็จะได้คุยกับท่านผู้อำนวยการ สิ่งแวดล้อมกับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยว่าเตรียมรถไว้สำหรับล้างด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวที่แจ้งให้ทราบหลังจากที่ท่านรองทวีศักดิ์ได้พูดไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
นอกจากมาตรการตรงนี้แล้วมาตรการควบคุมเหตุเดือดร้อนรำคาญตรงนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวกำลังปรับ ปรับ จุดปรับคำสั่งนิดหน่อยเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแจกจ่ายเนี่ยเดี๋ยวปรับเสร็จไหมปรับเสร็จยังเสร็จแล้วเดี๋ยวออกจากห้องนี้ก็แจกจ่ายเลยนะคือมาตรการตรงนี้มันถามว่า มันได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เนี่ยมันก็คงไม่ได้แล้วก็ต้องพูดจากความจริงกันนะแต่ว่ามันจะลดลงไปได้หยุดโรงเรียนเนี่ยได้อะไรคือเด็กก็จะได้ไม่รับผลกระทบตรงนี้ผู้ปกครองก็ไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะเป็น โดยเฉพาะยิ่งเด็กเล็กเนี่ยต่อผมต่อให้มีหน้ากากใส่บางทีเด็กก็ ไม่อยากใส่บ้างหายใจไม่ออกบ้างหรือทำหลุดบ้างอะไรเงี้ยเล่นกันเงี้ยคือตัดปัญหาก็หยุดโรงเรียนไปก่อนเมื่อหยุดโรงเรียนไปปั๊บเนี่ย ผู้ปกครองจะมาส่งก็ ก็น้อยลงฝุ่นละอองต่างๆตรงนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะโดนช่วยอีกทีหนึ่งจริงๆผมบอกให้เขามาวันนี้ก็บอกไม่ทันก็ต้องรวบรวม ที่จังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดชัยภูมิ เขามีชมรมอยู่แล้วก็แถวนั้นมีโรงงานน้ำตาลเยอะน้ำโมลัสไม่ต้องไปซื้อไงหาเดี๋ยวก็จะเตรียมมาให้ทั้งหมดผมมีหน้าที่ ช่วยค่าน้ำมันเขา แล้วก็หาที่พักให้เขา คืน